สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับพอดแคสต์ตอนเก่าๆ ได้มีการคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ Star Talent กันอยู่พอสมควรในช่วงที่ผ่านมา เลยมีหลายๆ คนสงสัยว่าเอ๊ะ Star เนี่ยมันเป็น star ของใครกันแน่ คือต้องเรียนตามตรงว่าบางองค์กรเนี่ยที่ผมเคยมีเป็นประสบการณ์ที่ไปเป็นที่ปรึกษาเนี่ยเจอปัญหาเยอะนะครับ ก็คือโผล่มานี่ทั้งฝ่ายคือ star หมด ตัว manager เนี่ยครับเขาบอกว่าโอ้ยลูกน้องผมทุกคนเนี่ยแหละคือ star talent เก่งกันหมดทุกคนเลย คำถามคือเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่พนักงานทุกคนสมมุติว่าถ้า manager ทุกคนมาเคลมว่าลูกน้องตัวเองคือ star ทั้งหมดเลยเนี่ยเท่ากับว่าพนักงานในองค์กร 100% ทุกคนคือ star หมด คำถามคือมันเป็นไปได้อย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า ท่านเคยคิดอย่างนี้หรือว่าเคยประสบกับเหตุการณ์เหล่านี้หรือเปล่า คำว่า star เนี่ยผมว่าเมื่อไหร่ที่องค์กรจะเอามาใช้เพื่อกำหนดคนที่เป็น Key Talent จริงๆเนี่ยนะฮะ สิ่งที่ท่านต้องการสิ่งที่ท่านต้องกำหนดก่อนเลยก็คือเรื่องของเกณฑ์ของคนที่จะเป็น star ของเราว่าเกณฑ์เนี่ยเป็นยังไง แล้วคำว่า star ต้องเป็น star ของบริษัทด้วยนะฮะขององค์กรไม่ใช่ star ของใครคนใดคนหนึ่งที่คนนั้นรู้สึกว่าชอบพอหรือ happy กับการทำงานของพนักงานคนนี้ก็เลยมองว่าเขาคือ star แค่นั้นเองคงไม่ใช่นะครับ ผู้บริหารหลายคนก็มีคำถามโยนกลับไปหา HR แล้วก็หาพนักงานหลายครั้งเหมือนกันนะครับ ที่เวลาเขาเจอว่าหลายฝ่ายที่ ไม่สามารถจะระบุตัว star ตัวจริงได้ก็เลยสุดท้ายโยนมาทั้งหมดนั่นแหละ แล้วก็บอกว่าทุกคนนั่นแหละของผมคือ star คุณทำไมต้องมาแบ่งอะไรเยอะแยะ ผู้บริหารก็โยนกลับไปว่าถ้าทุกคนของพวกคุณเป็น star เนี่ยป่านนี้บริษัทผมก็คงเป็น star ไปด้วยเหมือนกัน คือไม่ใช่แค่ผลงานได้ตามเป้าหรือปริมๆจะถึงเป้าหรือไม่ถึงเป้าแบบนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนที่เป็น Star Talent เนี่ยเขาจะต้องขับเคลื่อน สร้างผลงานที่ดีได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง ดังนั้นเวลาที่เราต้องการจะทำ Talent Management หรือหาคนที่เป็น Talent เนี่ยอย่าลืมนะครับเราคงต้องสร้าง เกณฑ์ของคนที่เป็น star ขึ้นมา อาจจะร่วมกันกำหนดกับผู้บริหารก็ได้ว่าเกณฑ์ของ star คืออะไร โดยที่ HR เป็นฝ่ายคล้ายๆ lead ในการประชุม facilitate กันไปว่า star ของบริษัทเราเนี่ยคุณสมบัติหน้าตาจะต้องเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับ หลักๆที่อยากจะให้เป็นเกณฑ์เอาไว้นะฮะว่าคุณสมบัติของ star ตัวจริงที่องค์กรทั่วๆไป เขามักจะระบุเป็นเกณฑ์แล้วก็เป็นคุณสมบัติคือตัวแรกนะครับ ผลงาน star ตัวจริงเนี่ยจะต้องทำผลงานได้เกินหรือสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้อยู่ตลอดเวลา คือมีความโดดเด่นทางด้านของผลลัพธ์ในการทำงานมากๆ ผิดพลาดน้อยมาก หรืออาจจะไม่เคยเห็นข้อผิดพลาดของคนที่เป็น star เลยนะครับ แม้กระทั่งถ้ามีความผิดพลาดเนี่ยหนึ่งครั้งเท่านั้นเราจะเห็นความผิดพลาดจาก star เนี่ยครั้งเดียว หลังจากนั้นจะไม่เห็นความผิดพลาดเดิมอีกเลย เพราะว่าเขาสามารถจะปรับปรุงแล้วก็แก้ไขตัวเองได้อยู่ตลอด นะหลายคนที่เป็น star เนี่ยสามารถที่จะสร้างผลงานแบบเซอร์ไพรส์ให้กับผู้บริหารได้เกือบทุกคนนะฮะ คือเรียกว่าถามผู้บริหารกี่คนก็แล้วแต่นี่ที่องค์กรเรามีเนี่ยทุกคนจะบอกว่าไอคนนี้เก่งจริง คนนี้ยอมรับเลยว่าผลงานที่ออกมาเนี่ยสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนด มอบหมายอะไรไปความท้าทายอะไรไปเนี่ยโยนลงไปไม่เคยอิดออด ยอมรับทุกอย่างแล้วก็ไปพยายามหาวิธีการสร้างผลลัพธ์ออกมาจนได้ นี่คือประเด็นแรกเลยนะฮะของคนที่เป็น Star Talent ที่จะต้องมี ผิดกับพนักงานบางคนที่ถูกบ่งชี้จากนายว่าเป็น star จากผู้จัดการนะฮะว่าเนี่ยลูกน้องผมเป็น star แต่พอเวลาที่เราเรียกประชุมพร้อมกันทีไรมอบหมายงานทีไรไอ้คนที่ถูกระบุว่าเป็น star คนนี้กลับไม่เคยที่จะอาสาสมัครทำงาน หรือมักจะมีคำบ่นตลอดเวลานะครับ ต้องย้ำนะฮะตลอดเวลาแล้วไม่ใช่บ่นเล่นๆ คือบ่นจริงๆด้วยนะครับว่าทำไมต้องทำทำไมต้องเปลี่ยนเปลี่ยนอยู่นั่นแหละ เบื่อจะตายอยู่แล้วอะไรคล้ายๆแบบเนี้ยแล้วก็มาบอกว่าคนนี้คือ star ถ้าอย่างนั้นนะมันค้านกับความรู้สึกแล้วมันค้านกับตรรกะปกติทั่วๆไปของคนเราด้วยซ้ำไป จริงไหมครับ อันนี้คือ ปัจจัยแรกนะครับของคนที่เป็น star ก็คือผลงานที่เขาได้รับมอบหมายเนี่ยทะลุเป้าแล้วก็สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับผู้บริหารนายอยู่ตลอดเวลา ตัวคุณสมบัติที่ 2 ของคนที่เป็น star คือพฤติกรรม หรือบางองค์กรที่ทำ competency มาแล้วเนี่ยเรียกว่าพฤติกรรมในหลักขององค์กรนะครับ competency หลักหรือ core competency หรือแม้กระทั่ง managerial competency แล้วก็ functional competency เนี่ย แทบจะทุกตัวเนี่ยแสดงความโดดเด่นออกมาได้อย่างชัดเจน แล้วก็ได้รับการยอมรับอีกเช่นกัน จากผู้บริหารจากเพื่อนพนักงานว่า ถ้าพูดถึงพฤติกรรมเนี่ยโอ้ยนายคนนี้เอาไปกินเลยครับ ทุกอย่างลงตัวดีหมดนะครับ อาจจะมีคนไม่ชอบโอเคนั่นคือเรื่องธรรมชาติ แต่ต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่ นะฮะต่างยกนิ้วโป้งกดไลค์ให้ แบบเนี้ยเราเรียกว่ามีพฤติกรรมโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็อีกอันนึงถ้าอยากรู้ว่าใครโดดเด่นอะไรลองนึกภาพก็ได้ว่า ถ้าเราพูดถึงพฤติกรรมตรงเนี้ยตัวเนี้ยเช่นทีมเวิร์กที่ดี leadership ที่ดี ส่วนใหญ่คนนึกถึงหน้าลูกน้องคนไหนหรือพนักงานคนไหน ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าคนนั้นน่าจะเป็นในมุมพฤติกรรมมีความโดดเด่นมาก คือบางคนก็บอกก็โอเคนะ หลายคนก็บอก star ของผมพฤติกรรมตัวนี้เหรอถ้าเราประเมินกันจริงจัง ผู้ประเมินก็จะบอกก็โอเคนะมันก็ไม่ได้เด่นชัดอะไรแต่มันก็ไม่ได้แย่ ถ้าเมื่อไหร่เจอคำนี้หรือได้ยินประโยคนี้ยอมรับได้เลยว่าคนนี้ไม่ใช่ star นะครับก็คือเป็นพนักงานปกติ good นะครับก็คือ good employee คนหนึ่งแต่อาจจะไม่ใช่ star talent star talent ต้อง above เลยฮะแสดงความโดดเด่นมาได้อย่างชัดเจนมากๆเวลาทำงานสมมุติเรื่องทีมเวิร์กเนี่ยไม่เคยไปทะเลาะใครเลยนะมีมุมมองในแง่ดีมองคนอื่นในมุมดีตลอดแล้วก็คนอื่นก็ยอมรับเขาในมุมดีเช่นกันคือต่างคนต่างยอมรับซึ่งกันและกันเวลาเดินเข้าฝ่ายไหนเวลาเดินเข้าห้องประชุมทีไร โลกมันจะสดใสขึ้นมาทันทีคล้ายๆแบบนั้นนะครับคนที่เดินเข้าไปนั่นนะฮะพฤติกรรมโดดเด่นมากสำหรับคนที่เป็น Star Talent ตัวจริง นี่คือเรื่องของ competency คุณสมบัติที่2นะครับ คุณสมบัติที่3ก็คือเรื่องของศักยภาพ Star Talent จริงๆนอกจากผลงานดีพฤติกรรมเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือศักยภาพต้องสูงด้วยคำว่าศักยภาพก็คือฝากอนาคตได้ไหมสำหรับงานในฝ่ายหรืองานขององค์กร Star พวกนี้ หลายคนหลายองค์กรลืมในเรื่องของการประเมินศักยภาพนะครับคือมองผลงานโดดเด่นแต่อย่าลืมนะฮะผลงานที่โดดเด่นมันคืออดีตที่ผ่านมาแล้วมาประเมินวันนี้ถูกไหมครับแล้วเราก็บอกว่าผลงานดี พฤติกรรมก็เหมือนกันพฤติกรรมณวันนี้อาจจะไม่ได้สอดคล้องกับพฤติกรรมที่จะนำพาองค์กรไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นก็ได้ ดังนั้นก็ต้องมากำหนดกันว่าคุณลักษณะของคำว่าศักยภาพคืออะไรเช่น พฤติกรรมที่ชัดมากนะครับของคำว่าศักยภาพก็คือความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆโดดเด่นมากการแก้ปัญหา การวางแผนในระยะยาว การนำพาองค์กรไปสู่อนาคตข้างหน้าได้เนี่ยคือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง adaptive หรือว่าการปรับตัวอย่างรวดเร็วเรื่องของ change สิ่งเหล่านี้คือ พฤติกรรมที่บอกเรานะฮะว่า คนนี้คือ star เพราะว่าอะไรเพราะถ้าเมื่อไหร่เราบอกว่าคนนี้สามารถที่จะฝากอนาคตไว้กับพนักงานคนนี้ได้คนนี้ถ้าจะโตไปเป็น MD เนี่ยผมว่าเขาสามารถทำได้แน่นอนแล้วก็ดีขึ้นดีกว่า MD คนปัจจุบันด้วยซ้ำถ้าสมมติเราพูดกันอย่างนี้เลยแสดงว่าพนักงานคนนี้น่าจะเป็น Star Talent ตัวจริงเพราะฉะนั้นเวลาท่านจะหา Star หรือหา Talent เพื่อจะทำเรื่องของ Talent Pool หรือ Talent Management จริงๆเนี่ยนะครับตัว Key Talent ที่เป็น The Star ของเราเนี่ยนะฮะต้องอย่าลืมนะครับองค์ประกอบหลักๆเลยก็คือ 1 ผลลัพธ์ในการทำงานก็คือผลงานเนี่ย result ที่ออกมาต้องโดดเด่นพฤติกรรมหรือ competency ก็ต้องโดดเด่นแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่เรามักจะใช้อ้างอิงกับพนักงานคนอื่นอยู่เสมอตัวที่ 3 ก็คือศักยภาพ เรามั่นใจได้ว่าพนักงานคนนี้ถ้าอยู่กับเราแล้วก็ สร้างผลงานที่ดีเนี่ยจะทำพาองค์กร สามารถฝากผีฝากไข้อนาคตขององค์กรกับพนักงานคนนี้ได้ นี่แหละฮะ3องค์ประกอบหลักๆของ Star ตัวจริง ซึ่งในแต่ละองค์ประกอบพวกนี้ท่านก็สามารถไปถอดเอาเป็นปัจจัยย่อยๆออกมาทีละด้านทีละด้านก็ได้ หลังจากนั้นก็มาประเมินกัน 3 มิติเลย นะว่า Star Talent ของเราในมุม 3 มุมเนี้ยใครคือ Star ตัวจริงนะครับ อย่าลืมนะครับ Star ตัวจริงต้องเป็น Star ขององค์กรนะฮะไม่ใช่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้น Star ของฝ่ายก็ต้องมาแข่งกันว่าใครคือ Star ขององค์กรอีกครั้งหนึ่งโดยอาศัยเกณฑ์เหล่านี้ที่แจ้งกันไปนั่นแหละครับ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ